เอ้า แค่ละบาดนี้แล้ว สาธุ ครูบอนจาบาบอนเว้า แนวแล้วครูเข้าหูบอกสอนดีโน มุนโอ้ย ค่อยกะว่าในมื้อนี้แล้ว แนวแล้วครูหลวงอยู่เมืองฟ้า ครูบาอยู่เมืองหมอกะตำทอน ครูป่าแก้วเต็มกลางยาสุบาย มื้อนี้แล้วสายมาพ่อปานีพ่อเพ็ญเดชปัจเจมาแล้ว ห้าละในมื้อนี้ได้ในกา ทางมาผัดแหงแข็ง โอ้ย คันละมื้อนี้แล้วสาธุอันยาโอ้ย คันละในมื้อนี้นั้นมือกะบ่กายแล้วใด คันละมื้อนี้แล้วนั้นง่ายกะบ่ห่างแล้ว ลบเต้าปิ่นปิ่นขึ้นมาของเก่า หาละในมื้อนี้พี่ละความจะแข็งแล้วเต้าง่ายเบิ่งดู สาธุตอนผู้กกผู้นางอา เนี่ยแล้วครูบาผู้นางก่อนนั่นยาเอ๋ย ค่อยกะว่าครูป่าแก้วยอขึ้นใส่หัว โอ้ย คันละมามื้อนี้แล้ว ยามเพิ่นเอิ้นพบกันขานเบิ่งดู ค่อยกะว่ามื้อนี้แล้ว ยามเพิ่นมาให้สอย หาละมามื้อนี้เพิ่นนำเอิ้นจ้อยจ้อยแล้ว เพิ่นนำเอิ้นจ้อยจ้อย คันหูน้อยกะแยงฟัง หาละในมื้อนี้บ่ได้ตีแก่หน้า คันดำแดงบ่ได้วานยาโอ้ย บ่ได้บักแก่หน้ามือซี่บ่เอาแล้ว เห็นละมามื้อนี้ หาละมามื้อนี้ค่อยกะว่าคำแพงเอ๋ย ความเจ็บเพิ่นแล่นได้ ความไข้เพิ่นแล่นถึง สาธุ ค่อยกะว่ามื้อนี้แล้ว หาละมื้อนี้แล้ว ค่อยกะว่าทั้งเจ้ามนต์ผู้กล้า ทั้งเจ้ามาผู้เคยกะตำทอนมนต์หลวงแต่บ่เฮา แนวนั้นแล้วมนต์เข้าแต่โบราณ แค่ละสาวนอถือเพแดง สาวนางแพงถือไข่เสียง มนต์โอ้ย สีโคตรเป็นเจ้าหานพร้อมกันอยู่ทางขวาเบิ่งดู โอ้ย คันละมื้อนี้แล้ว คำแพงเอ๋ย จันสุดานวลนางอยู่เนาทางซ้าย อ้ายและน้องทั้งสองเจ้าพร้อมพำมาเบิ่งดู แนวนั้นแล้วพี่และน้อง สายใส่ลูกเมเดียว แค่ละมื้อนี้แล้วค่อยกะว่าตีกันเข้าสะเบาเดียวเกียงโอ้ยโอ้ย เบิ่งดู พากันตีกันเข้าเป็นสิ่งตอนเดียวเบิ่งดู มาเทียมข้างคือลูกเขา โอ้ย คันละมื้อนี้แล้วมาเทียมเงาให้คือแว่นเบิ่งดูคำแพงเอ๋ย ครอบกันเยอะให้คือปีกแมงกาบเบิ่งดู เนี่ยแล้วหาละรับกันเยอะให้คือปีกแมงดาเบิ่งดู ตีกันขึ้นพื้น 10 ได้ฮ่วมฮาว หาละตีกันขึ้นพื้น 20 ได้ฮ่วมกี่ มุนโดย ค่อยกะว่าตีกันเข้าผู้เขาห่วมกันสวยเบิ่งดู ค่อยกะว่า 10 ปีจังเห็นหน้า แนวแล้ว 20 ฟ้าจังเห็นกัน 10 ปีจังมาเฒ่า เก้าฟ้าจังมาถึง 10 ปีลำ 20 ปีลำเห็นองค์มายามมา โอ้ย คันละเขาคือเล่าเห็นเจ้ากันเทื่อเดียวสาธุ มาหัวเดียวคู่เขาเข้าไปหา แนวนั้นแล้วหาละมาแล้วคันก้มตาเข้าไปสู่เบิ่งดู คุณพระพุทธอยู่หอกง คุณพระสงฆ์อยู่หอค่าย คุณธรรมังผู้เป็นใหญ่ ทั้งพ่อดำเฮือนดีกะตำทอน ทั้งแม่ผีเฮือนอยู่วันย่าเอ้ย ทั้งแม่ลำจะบ่แล หาละในมื้อนี้ทั้งแม่แจจะบ่นั่งเหลว ทั้งเจ้าเหย้าบ่อนเยือน ทั้งเจ้าเฮือนบ่อนอยู่ โอ้ย ทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นั่น เจ้าฐานผู้อยู่นี้ ขออนุญาตแค่นั้นเจ้าหลายๆ เบิ่งดู เนี่ยแล้วมาแล้ว คันไกลหลังอย่าว่ากล้า ไกลหน้าอย่าว่าหาญได้เด้อ อัญญาเอ้ย แค่ละบัดนี้เรียกมาหัวเลี้ยวคู่เขาเข้าไปหา โอ้ย บัดนี้แล้วมาแล้วก้มตาเข้าไปสู่เหลว แค่นบ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้หงายตาอยู่เป่า หาละมามื้อนี้สาดกับปูคันอยู่กะตั้งมาตะตั้งขันหมากพร้อมกันเฮียงแล้วได้ ค่อยกะว่ามากะปัน ผู้ละพันกะตอนหัวดอนบ่อนเจ้าอยู่ โอ้ย แค่ละบัดนี้แล้วของกินค่อยกะให้ถืกปากแล้วได้ แค่ละในมื้อนี้ของฝากให้ถืกใจ หาละมาว่าแล้วขอส้นตารางเล่าเบิ่งดูคำแพงเอ้ย มาว่าแล้วขอเข้าตารางฮู้ ทางหลวงบ่ให้ขวาง มื้อนี้แล้วทางสร้างอย่าได้ต่ำได้เด้อ เจ้าเฮือนเอ้ย แค่ละทางเมือไฮ่บ่ให้แฝดน้ำนาใด แค่ละมาว่าแล้วทางเมือนาบ่ให้แฝดน้ำไว้ ทางเข้าบ้านบ่ให้ไกวดินถม ค่อยกะว่ามาฮอดแล้ว แค่ละมื้อนี้แล้วผมได้หัวสิปูลงตังสาและได้มือ 10 นิ้วแล้ว ตั้งธูปเทียนทองเบิ่งดู ค่อยกะว่าสาธุ โอ้ย คันละยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวได้เนอ อัญญาเย คันละมาฮอดแล้วบ่ได้คุมเป็นเหล็ก มื้อนี้แล้วบ่ได้เต็กเป็นน้อย ถอยลงให้เป็นต่ำดอก บ่ให้ความหนักกุมเมื่อพื้นนามักหอยเหลว มามื้อนี้ซุมเจ้าเอิ้นข่อยกาขาน หาละมามื้อนี้ซุมเจ้าบ้านข่อยกาซอยเด้โน เจ้าไปเอิ้นจอยจอยหน่อยข่อยยังฟัง หาละข่อยนี่แล้วบ่ได้ตีแกนหน้าดำบ่แดงบ่ได้มาดอก บ่ได้บักแกนหน้ามือสีบอกเอา เขียนละแนวได้ละมาแล้ว ขึ้นเขาเพิ่งเขาแข่งเพลงเขาหนึ่งเมืองดูคำแพงเอ้ย ข่อยกะว่าสาธุ พร้อมกันเปิดปองไส้ หาละไก่ปองทางทั้งสนามให้ค่อยลำ เห็นเดือนมืดสิได้ขี่มาซ้ำแล้วใด โอ้ย บัดนี้แล้วเดือนดำสิได้ขี่มาพาย สวยพวกง่ายขี่มาเบือนเหลียบ ห้องอยากอื่นน้ำคุณในการเบิ่งดู แนบข่อยว่าน้ำหลังให้ซอย มื้อนี้แล้วหาละเอิ้นจ่อยๆ หูน้อยให้ฟังได้เด้อคำแพงเอ้ย ข่อยกะว่าสาธุ ทั้งเจ้ามนต์ผู้กากะตำทอน มื้อนี้แล้วทั้งเจ้ามาผู้เคยมนต์ลงแต่บ่เฮามนต์เข้าแต่บ่ห้าน หาละสาวนางอถือไฟแดง สาวนางแพงถือไข่เสียง กะตามถอน พวกพระบาทในเพิ่นดี โอ้ย คันละมื้อนี้แล้วมีเมืองให้เพิ่นซื่น คำแพงเอ้ย สาธุ ทั้งเจ้ามนต์ผู้กากะตามถอน ทั้งเจ้ามาผู้เคย เนี่ยแล้วหาละตกมาในมื้อนี้คำแพงเอ้ย ข่อยก็ว่ามาฮอดแล้ว หาละตีกันเข้าสำเภาเดียว เจ้าอ้อยอ้อย โอ้ย แค่ละบัดนี้แล้วตีกันเข้าเป็นสิ้นตอนเดียวเบิ่งดู หนักให้ซอยเพิ่นหาบ หยาบให้ซอยเพิ่นดึง หาละจำไปแล้ว หาละตกมาในปีนี้ คันบ่นางอีนางน้อยเกิดเป็นคอนแล้วได้ คำแพงเอ้ย คันละมื้อนี้แล้ว คันบ่นอนเกิดเป็นเส้นหัวใจเวียนเป็นหมากปินนี่เนาะ งัวและควายใส่มาทกกินยอด หาละช้างและม้าใส่มาตอดกินใบ คำแพงเอ้ย คันอีนางนี่แล้วมันบ่มีอ่อนซ้อน เพิ่นว่าแล้วมันบ่นอนอุ้มซุ่มซุ่มเฮาบ่คือเก่า ข่อยก็ว่ามาฮอดแล้ว อ้าปากเว้าจาต้านต่อดอมเบิ่งดู มาฮอดแล้วตาลักเสียมไป เนี่ยนี่แล้วหาละมาฮอดแล้วตาในเสียมส่องตามองกล้องสอดส่องมองดูเหลว คำแพงเอ้ย ข่อยก็ว่าซอกเป็นพื้นของเพิ่นมันนะ หาละมามื้อนี้คันละซอกเป็นฝาของเพิ่นมันที เบิ่งดู จกฝาเฮือนของเพิ่นอยู่ทางใน หาละมาแล้ว หาละไขฝาเฮือนอยู่ทางนอก เบิ่งดูประตูในมีผู้ใส่ไล่ตอกบ่น้อง แนวนั้นแล้วประตูนอกมีผู้ใส่ไล่นั้น คันอีนางนี่แล้วมันบ่ซื่นกะยานนั้นต้องย่องไปมาคือเก่าเบิ่งดู อ้าปากว่าจาต้านต่อดอม ไม้กระดักมีผัวมาเยบ่น้อง หาละไม้กระแดมีผัวมาแทง บ่ เว้าให้แจ้งแปลงคำไปให้ม่วนเบิ่งดู เว้าจ่อยจ่อยหูน้อยอย่าแยงฟัง โอ้ย บัดนี้แล้วคำแพงเอ้ย หนสิดีมีผู้หามาใส่ หนสิไข้มีผู้หามาตื่มบ่นอ บ่เป็นเรื่องลางคือน้ำอยู่กะปัง แนวนี้แล้วหาละมาแล้ว เฮือนสูงนี่แล้วสิขึ้นลำแล้วได้ เฮือนต่ำสิขึ้นคอย โอ้ย คันละนั่งอยู่เฮือนสิคอยหลานเจ้าก่อนอยู่ คำแพงเอ้ย นั่งอยู่ซานสิคอยลูก ลูกเจ้าไก่ในเฮือนคอยละเบิ่งแล้วได้ หาละหลานเจ้าไข่ในบ้านละเบิ่งแยง มาแล้วสิขอเบิ่งถ้วยแกงแยงถ้วยข้าวตุ้มลูกเต้าซุมเจ้าคู่สุคนสาธุ ข้อยก็ว่ามีถ้อยอย่าได้อำ หาละบัดนี้แล้วมีคำอย่าได้เสื่องได้เด้อ เจ้ากับข้อยจากกันในมันของมึงดู หาละเจ้ากับข้อยจะเว้ากะของกัน แค่ละตกมาในปีนี้มันกะต่างปีกายบ่อนยาเอ้ย โอ้ย งัวควายตายบ่กินหญ้า หมาตายมันบ่เห่า ข้อยก็ว่าบันจัง แค่นเต่าตายมันบ่ดิ้น สิเป็นหมู่ก็ให้นะ คันนี้นางนี่แล้วบันจังหนึ่งนั่นแล้วคำแพงเอ้ย เจ็บละไข้หนาวในในมันบ่สวงเหลว บางของหนาวบางของฮ้อน คือผ้าห่มกระเทิน โอ้ย คันละจำไปแล้วบันจังหนึ่ง หนักแข้งสั่งบ่ลา หนักขาสั่งบ่เลิก หนักกระโตยสั่งมึนขึ้นใส่เอวเหลว คันเจ็บหัวอีนางน้อยสั่งบ่ว่า แน่แล้วหาละเจ็บหน้าผากอีนางหล่าสั่งบ่เซา คำแพงเอ้ย คันกินหวานบ่ได้ท่อเม็ดงาแล้วได้ คันอีนางนี่แล้วกินยาบ่ได้ท่อเม็ดข้าว ใส่ยาหลวงสั่งบ่ขาด ใส่ยาลาดสั่งบ่หาย แค่ละยาฮักไม้ท่าใดก็บ่ดี บันจังหนึ่งแล้วกินน้ำสั่งยาอม กินนมสั่งยาหากแท้ดี คำแพงเอ้ย คันกินข้าวมันบ่ตกท้องหนาแล้วได้ แน่แล้วกินปลามันบ่ตกท้องน้อย บ่หวานจ้อยคู่ความเหลว หอนสิดีมีผัวมาใส่ แน่แล้วหาละหอนสิไข้มีผู้หามาตื่มดีโน ไผมาเฮ็ดอีนางน้อยให้เป็นดำ แน่แล้วหาละไผมาทำอีนางหลายเป็นไข้ ขะโลอายเป็นป่วย คำแพงเอ้ย อ้าปากเว้าจาตันต่อดองเบิ่งดู ไม้กระดักมีผัวมายีบ่ แนวนี้แล้วหาละแม่กระเดมีผัวมาแทง เว้าให้แจ้งแปลงคำไปให้อ่อนเอาจ้อยจ้อยหูน้อยให้แยงฟัง ผิดตั้งใต้ทางใดบอกข่อยแหน่ ผิดตั้งใดแท้ๆ คุณเจ้าหมายมามา หาละมาว่าแล้วค่อยกล่าวหัวยาเอ้ย ทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นานกะตำทอน โอ้ย ทั้งเจ้าทางผู้อยู่นี่อันยาเอ้ย คันตาดินบ่ได้แย่ขึ้นฟ้าบ่ แนวนั้นแล้วตาหญ้าบ่ได้แย่ขึ้นบน แนวนั้นแล้วค่อยกะว่าแล้ว ซุมหมู่เจ้านั่นแล้วบ่ได้คันหาของงอแงหาเงินบ่ คำแพงเอ้ย บ่ได้คันหาขอเอาไว้คันต่อความ แนวนั้นแล้วแล้ว ฮีบ่มองของบ่เศร้า เศร้าสิมาบ่เก่า อ้าปากเว้าจาตามต่อดอมเบิ่งดู คันไว้หน้ามาหา มื้อนี้แล้วไว้ตามาสู้ สู้กันกับบ่นั่ง อ้าปากเว้าจาตามต่อดอมสาธุ ได้สั่งมากๆ ใครได้สั่งใจมาเว้า โอ้ย เจ้ากับข้อยจากันมันกะควาง ข้อยกะว่าเจ้ากับข้อยจาเว้ากะของกันแล้ว พร้อมทั้งคุณพระพุทธอยู่หอกง มื้อนี้แล้วเนี่ย โอ้ย หาละคุณพระสงฆ์อยู่หอค่าย โอ้ย คุณธรรมังผู้เป็นใหญ่กะตามถอน คุณพระพุทธถือขันคำมันยากเลย หาละคุณพระธรรมถือขันแก้ว หาละบัดนี้แล้วข้อยกะว่าแล้ว อีมีจะปองของมีเจ้าแต่งอยู่บ่ ฮีตกะบ่ให้หมอง โอ้ย บัดนี้แล้วของกะบ่ให้เศร้า เสาสีมาบ่ให้เก่า ฮักษาขวัญอีนางน้อยให้เฒ่า ฮักษาเจ้าให้อยู่ดี แนวนั้นแล้วบันจังนึงแล้ว วันศีลเพิ่นกะลา วันพระเพิ่นกะไล ดวงดอกไม้เทียนไต้บ่บูชาบ่อ้าปากเว้าบุญ หาละบัดนี้แล้วข้อยกะว่าคำแพงเอ้ย ไขกะแจห้อยน้อยแม่น้ำทาง แนวนั้นแล้วหาละเปิดประกังให้เห็นสวมบ่อนนอน จัดเป็นตอนนอนลงเป็นบัน จัดเป็นบันคันขอบาดเสียว ตั้งแต่นี้ไปแหกแขกแต่นี้ไปนาแล้วคำแพงเอ้ย ข้อยกะว่าแล้ว ถึงวันศีล 15 บูชาตุเต้ากำบ่โน ข้อยกะว่าประกอบจาตานต่อดอมเบิ่งดู ตั้งแต่นี้ไปดีแต่นี้ไปนาเนี่ยเอ้ย ฮีต 12 คอง 15 ครูบาตั้งแต่เก่าเหลียว ฮีตตะปูเขาบ่ยา โอ้ย คันละบัดนี้แล้ว ฮีตแต่หญ้าบ่เศร้า ฮีตแต่กกแต่เขา เขานั้นได้สืบมูลบ่นอ สักเล็กพ่อยาถอยเบิ่งดู แนวนั้นแล้วคันละว่าสักหน่อยพ่อยาใจแล้วอันยา โอ้ย สาธุตอนแนวนำสร้าง คันสัตว์สูงบ่ได้ต่ำ บ่ให้ความหนักกุมเมื่อพื้นนำมาหอยเบิ่งดู ข้อยกะว่าทั้งเจ้าเยาบนเยือน โอ้ย คันละมื้อนี้แล้วทั้งเจ้าเฮือนบ่อนอยู่วันยา โอ้ย ทั้งแม่ลำเจ้าบ่อนเล หาละในมื้อนี้ทั้งแม่เจเจ้าบ่อนนางเหลว ทั้งพ่อดำเจ้าเฮือนดี ทั้งแม่พี่เจ้าเฮือนอาจ โอ้ย คันละบัดนี้แล้ว สาธุแล้วอันยา โอ้ย ทั้งละคุณพระพุทธอยู่หอกง คุณพระสงฆ์อยู่หอค่าย คุณดำดังผู้เป็นใหญ่กะตำทอน ทั้งพ่อดำเฮือนดี ทั้งแม่พี่เฮือนอาจ ตั้งแต่นี้ไปแหกแขก แต่นี้ไปหน้าข้อยกะว่าคำแพงเอ้ย เสื้อบ่มีติดแถวบ่นอ โอ้ย แนวบ่มีติดต่อบ่ ทั้งละเสื้อแม่ลายสายแม่รอง เสื้อพี่น้องใส่ใส่หมอมอีนาง ตั้งแต่นี้ไปแหกแขก แต่นี้ไปหน้า 100 ปีมีละวันแล้วได้ โอ้ย 1,000 ปีมีละเทื่อ เอาเบิ่งดู พร้อมกันแจ้งจังปางคือทางให้ไตเบิ่งดู แนวนั้นแล้วแจ้งจังปางคือเทียนไตแม่เฮา คันนี้นางเดียวมันบ่ส่วงของเอาเศร้าความงัวมันยา โอ้ย บั้นจังหนึ่ง โอ้ย คันจะมีเป็นน้ำมันเทโน เนี่ยแล้วห้าละบั้นจังหนึ่งแล้ว 7 วันเป็นก้อนเลือด สาธุ สักเล็กพ่อยาถอยเบิ่งดู เนี่ยแล้วคันสะน้อยพ่อยาใจเบิ่งดู โอ้ย คำแพงเอ้ย จับไก่หัวโตกะตาข่อยกันน้อง หาละในมื้อนี้จับกระท้องโตไก่ตาข่อยคันมวนมวนอุ้ยปุ้ยคือฝ่ายดีผงเบิ่งดู ทางละเสื้อบ่มีติดแถวกะจำทอน หาละแนวแล้วแนวบ่มีติดต่อ เสื้อแม่ลายสายแม่รอง เสื้อพี่น้องใส่ใส่ลูกแม่เดียว หาละบั้นจากหนึ่งแล้วจุดกำเนิดข้ามันจะจับถูเฮ้ยโอ้ย 100 ปีมีละวัน 1,000 ปีมีละเทือ ทั้งละบ้านผู้เหลือง เนี่ยแล้วทางหลังเมืองเจ้าผู้กะตามทอนคำแพงเอ้ย ฟ้ากะได้มุงเมือง เฟืองกะได้มุงบ้าน สาวนางไอซื่น ซื่นกะยันหันกอกยองไปมาคือเก่า คันละบัดนี้แล้วฮักษาความดีนางน้อยให้เฒ่า รักษาเจ้าให้มั่นยืนเบิ่งดู ทั้งเจ้าให้ตรงขวา มือเดียวทั้งเจ้าหน้าดงกว้างบ่อนทางหน้ากล้าหวาน ทั้งเจ้าห้วยบ่อนยองเจ้าคลองบ่อนหยัง โอ้ย พี่เพชรอยู่ในหนอง พี่คลองอยู่ในบึง ซุมหมู่เจ้านั่นแล้ว คันบ่ได้หักไม้กินมดบ่อันยาเอ้ย เนี่ยนั่นแล้ว หาละซุมหมู่เจ้านั่นแล้ว คันบ่ได้รดน้ำกินปลาบ่หนอ ทางหลวงบ่ได้ขว้างบ่หนอ ทางสร้างบ่ได้ตัน เนี่ยแล้วบ่ได้ติดขอดอีนางน้อยก้อยย่อยบ่หนอ โอ้ย คันบ่ได้ติดห้อยกลางยางเด้โน บ่ได้ติดตามต้นตามต้นตามไหลกะตามตอน บ่ได้ติดตามต้นน้ำกุนหอมอีนาง มันจะนึ่งแล้วแล้ว ฟ้าฮ้องตึงอย่ายืนซึมอยู่ใต้ล่าง โอ้ย ฟ้าฮ้องปางอย่ายืนข้างแม่คันได้ได้เนอ คำแพงเอ้ย บ่ให้ส่งความคิดกอดสิโยอิงเสา แนวนั้นแล้วหาละบ่ให้ส่งความเหงากอดสิโยอิงดัง เฮือนบ่มีเสาดังเสี้ยวหยังมาเป็นแกน คำแพงเอ้ย พร้อมกันแน่นอีกตึงลมต้องบ่ให้หงอยเบิ่งดู ตั้งแต่นี้ไปแหกแหกที่นี้ไปนะ แนวนั้นแล้วเสาเฮือนบ่ได้แตก เสาแหกบ่ได้แหงบ่รู้ คำแพงเอ้ย ไว้กะว่าจับโอ้ให้งาม หาละยามให้ได้ใส่ใจพร้อมกันคอง เอว อยู่ในห้องโอ้กว้างสังอยู่ดีเอว ไว้กะว่าในมื้อนี้ หาละในมื้อนี้อันยาเอ้ย ซุมหมู่เจ้ากะว่าคันบ่ได้ขัดคอ ขัดคอขัดขาน้อง บ่ได้ขัดจังของเสียไว้คันใส่ป่า แนวนั้นแล้วคันละฟ้าฮ้องป้าง อย่าลืมความข่อยเอิ้นสั่งสาธุ หาละฟังเสียงฟ้าฮ้อง อย่าลืมจึงตาม อย่าลืมข่อยฟังความ ตั้งแต่นี้ไปแหกแต่นี้ไปหน้าฟ้ามืดๆ ข่อยสิเปิดคันไปหาแล้วได้ โอ้ย ฝนตกลิ้นซ้ำๆ ข่อยสินำไปเบา มื้อนี้แล้วสิขอตีกันเข้าสำเภาเดียวเกียงอ้อย โอ้ย คันละตีกันเข้าเป็นสิ้นตอนเดียว สาธุ ไผกะว่าคิดฮอดเจ้า วันจังหนึ่งแล้ว หาละคิดฮอดเจ้า เสียแหวนมาแย่งแล้วได้ เสียวแสงเดือนดาวสองแท่งกะมองไกล คันสายจิตรับรองได้ สายใจพันยังอยู่ โอ้ย คนผู้นี้นั่นแล้ว ผัวเพิ่นนั่นกะยังฮักปานเต็ง แนวนั้นแล้ว หาละคนผู้นี้นั่นแล้ว แล้ว เอื้อยและน้องกะยังแพงปานไข่ได้เนอะ คำแพงเอ้ย อ้าปากบอกจ๋าตามต่อดอม หาละบัดนี้แล้ว ทั้งแขนหลวงผู้ปันเบ้ากะตำตอน โอ้ย ทั้งแขนเฒ่าผู้ปันคิง เอาเบิ่งดู ผู้ปันลูกอีนางน้อยเป็นตน แน่นแล้ว ผู้ปันคนอีนางหลาคันเป็นซื่อ เฮ้ยเอ้ย สาวฟ้าส่งมาเห็น หาละในมื้อนี้สาวแทนเพิ่นผู้ส่งมาเกิดแล้วได้ หาละจุดกำเนิดมันเกิดกับโตแล้วได้ คำแพงเอ้ย มันจังหนึ่ง มันจังหนึ่งน่ะแล้ว ค่อยกะว่าแล้ว ตับปอดไส้ของทางในมันนั่นบ่คือเก่ากะตามทอน อ้าปากว่าจ๋าตานโตดอกมวยโอ้ย โอ้ย คันละแนวนั้นแล้ว คำแพงเอ้ย บ่ให้บกกับล่างละว่า แนวแล้วบ่ให้บางกับขี้ละว่า คำแพงเอ้ย บ่ให้ลาเมือกเฟือง หาละในมื้อนี้บ่ให้เรื่องกล้วยบง โอ้ย แค่ละเป็นจังซี่แหละ มันบ่ได้สังมาคอยไขได้เด้อ เป็นจังซี่คันบ่ได้สังใจคอยเว้า คันเทื่อหนึ่งเจ้าผัดลอง หาละบัดนี้แล้วเทื่อสองเจ้าผัดว่าเสียเอาเบิ่งดู บัดนี้แล้วเทื่อสามเบิ่งดูอันเนี้ยโอ้ย หาละบัดนี้แล้วแล้วเทื่อสามนี้ตัดสินเกี่ยงเบิ่งดู โอ้ย สินเบี้ยงเกี่ยงห้อยๆ มื้อนี้แล้วยางแซมจะหน่อยห้ามคนกะบ่มีสาธุ หรือว่าตกปีหนาวบ่ แน่นแล้ว หรือว่าข้าวปีไข่ได้ปีเป็นเห็นปีป่วย อ้าปากว่าจาตานดอกตอดอม ตกมาในปีนี้ค่อยกะว่า แน่นแล้ว คันละปีเพิ่นเคลื่อนกะตำทอน โอ้ย คันละเดือนเพิ่นอวย บ่อันยาเอ้ย สายหูเพิ่นสลาบ่น้อ หาละดูสายตาเพิ่นสิขาดบ่ คำแพงเอ้ย หาละพ่อจะแล้วจับมันมันมึงดู โอ้ย สั่นจริงไงแจ้งลมสวยหอยมาต้องยาสูบปิง คันขอมือคนผู้นี้ให้ปันมึงดู หาละแนวแล้วขอวันหัวไม้แบงมึงดู คำแพงเอ้ย คันขอตับพร้อมกันให้ คันละมื้อนี้แล้วขอไตพร้อมกันจง ขอเบิ่งดู ขอขี้เพียอย่าตัวหมอคะเลนนี้ โอ้ย คันละบัดนี้แล้วค่อยกะว่าคำแพงเอ้ย สาธุ เว้าโกงโกงสิไพ่ตรงเขี้ยวหมาก บัดนี้แล้วหาเราเอากันยากสิไพ่ดาบใส่กันเบิ่งดู ทั้งแขนหลวงผู้ปันเบ้า แนวนั้นแล้วแขนเฒ่าผู้ปันคิง สมมุติเจ้านั่นแล้วปันลูกอีนางน้อยเป็นต้น ปันคนอีนางหลาเป็นซื่อกะตามทอนสาธุ ตั้งแต่นี้ไป หาเลขแต่นี้ไปหน้าค่อยกะว่าคำแพงเอ้ย ลุงเฮือนอย่าเสียบาทเบิ่งดู บัดนี้แล้วคันพลาดสร้างอย่าเสียที หาละในมื้อนี้เจ้าผู้เล็กดวงกล้าผ้าดวงคม กะตามถอน หาละคนผู้นี้ขอเบิ่งดู หาละคนผู้นี้ขอเบิ่งดู สักเล็กพ่อยาต่อย สักน้อยพ่อยาใจเบิ่งดู คำแพงเอ้ย คันละมื้อนี้แล้วสิขอพัดคนผู้นี้ให้ดี หาละในมื้อนี้สิขอวีคนผู้นี้ให้ซื่น เฮ็ดไปแล้วซื่นดอกจามเบิ่งดู โอ้ย คันละบัดดอกไม้ไปมาคือเก่าได้เด้อคำแพงเอ้ย ห้อยกุหลาบเศร้าเหลืองกลางดอกกิ่งใบ หาละในมื้อนี้เจ็บในสิถอนออกเบิ่งดู โอ้ย เจ็บนอกถอนเสียเบิ่งดู โอ้ย คนผู้นี้เป็นไม้คันสิบ่สุดปลายบ่ หาละแนวแล้ว หาละคนผู้นี้เป็นไว้สิบ่สุดยอด สุดยอดคนให้ได้เบิ่งดู สุดยอดไว้พร้อมกับปงไว้สอน ลาขอเป็นโพธิ์สิซอยคันไว้นา ลูกพวกแฟนเบิ่งดู ขอให้แน่นตึงๆ ลมตองอย่าสูงไว้ หาละพ่อจะแล้วจับเบิ่งดูยาเอ้ย จับหม้อให้งาม หาละยามให้ได้ใส่ใจแก้วอีพอ มื้อนี้หนออ้าปากเว้าจาตามต่อดอมเบิ่งดู ข้อยก็ว่าลมหลวงบ่ให้ห้อย แนวแล้วหาละว่าลมน้อยบ่ให้แผ่นเฮ้ยโอ้ย ทั้งแต่หลวงผู้ปันเบาแทนเขาผู้ปันขี้ ผู้ปันลูกสาวนางน้อยเป็นตน แนวแล้วผู้ปันคนสาวนางลาคันเป็นซื่อกะตามตอน ข้อยก็ว่าตกมาในปีนี้ หาละคนผู้นี้แล้ว ข้อยก็ว่าแล้ว ลักปีเพิ่นเคลื่อน ลักเดือนเพิ่นอวยกะตามตอน คันสายหูอยากลา สายตาอยากขาด มื้อนี้แล้วหาละขอบุญยาเอ้ย ขอมือให้ปันขอวันให้แบง ก็แจ้งแจ้งจะเว้าต่อกัน หาละคนผู้นี้ขอตามให้ขอไตให้จงขอขี้เพียอย่าจมหมอแลนหนี พอจะแล้วไว้หน้ามาหาเบิ่งดูไว้ตามาสู่สู้กันกับบ่อนนาง หาละเจ้าก็ค่อยจะเว้าหมายของกัน แนวนั้นแหละบ่ให้ตัวกินข้าวบ่ให้เหย้ากินแกงเลยเด้อคำแพงเอ้ย คันละได้สั่งมามาไข่ได้สั่งใจมาเว้า ลมตาปีนปีนขึ้นไปกองเก้าเด้โน ปีแล้วก็จะเก่งแล้วตาง่ายมึง ไผก็ว่าพอใจแล้ว คันละบัดสิลมบ่อยหัวหมุนค่าย บัดสิตายบ่อยหัวหมุนตก ยามข่อยเอิ้นให้ขาน โอ้ย ยามข่อยว่าไหนซอยเอิ้นจอย จอยหูน้อยอย่างแยงฟังเบิ่งดู อวยหน้าเข้ามาหา มื้อนี้แล้วอวยตาเข้ามาสู่สู้กันกับบ่อนนาง โอ้ย คันละเจ้ากับข่อยจะเว้ากับของกันสาธุ ยามข่อยเอิ้นเจ้ากะขาน แน่แล้วยามข่อยวันเจ้ากะซอยเอิ้นจอยจอยหูน้อยกะแยงฟังแล้ว บัดนี้แล้วบ่ให้เสียคมผ้าอีพ่อข่อยผ้าห้าง หาละบัดนี้แล้วบ่ให้เสียคมขวานอีแม่ข่อยผ้าบ้าน หาละคนผู้นี้มีผ้าสีห้าง คันละคนผู้นี้มีขวานสิบันนำไปดีแบ่งบันปันกันคนละทองเบิ่งดู เจ้าทองร้อยตรงข่อยกันทองหลาย ตกปีตกเดือนเด้อ ใครอยู่อื่นเพิ่นก็มาอยู่
ใครอยู่ไม่ได้เป็นเพิ่นหลายเนาะ
พยาธิอยู่ในตัวนะมี แต่ว่าตายกับตายคาอยู่ก็มี พยาธินะ ตัวตายกับตายคานะ
แม่น
โอ้ มันนักยี่รำคาญนั่นแหละ
จ้า พอดีอยู่ยาก
ตกปีมันปีนี่นะ จ้า คือวันเลยสวัสดี
วันพฤหัส
พฤหัส นี่วันพฤหัสเนาะ
จ้า
อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ซักกุกซักกาก เป็นไม้บาก เป็นหมอหูห้า จับสองขากระแตตกต่ำ หมอแผ่นผ้ากระดานเขียนขีด หมอแผ่นผ้าสาตาตกต่ำ จับเทื่อหนึ่งถึกแม่น้ำนอง จับเทื่อสองถึกกระดองเต่าหาง จับเทื่อสามหมอยีราฟปุกปาหูขี้ จับเทื่อสี่หีอาปากกา จับเทื่อห้าหีอามากระบุ จับเทื่อหกหีเมโดปูโคเซ จับเทื่อเจ็ดไทโรเรียมีข้าว จับเทื่อแปดสีตาแดดเป็นลุงคุมัน จับเทื่อเก้าดาวกระจำบ่ดาวกระยำ จับเทื่อ 10 มันลิบเข้าหู ก็บ่เป็นหยัง ก็คือลักจอมก่อนอยู่ ลักจอมก่อนนะคืออยู่ หากมันยังบ่ฮอด ตกไม้นี่คอ ตกปีตกเดือน ปีนั้นปีนั้นเบิน แค่ปวดไปกันระยะระยะไปอีก เป็นเผลอยังมีฮอด ยังมีฮอดมื้อเมิด ยังดึกไว้อยู่ คันฮอดมื้อนี้ละเมิดแล้วนี่ละจอมก่อนนะ เนี่ยถ้าฮอดอันนี้ สมัยปลายปี ปลายอันบัดมันโตซื้อนี่ครับ มันละแยะ <coughs> เล็บตีนเล็บมือเสื้อสองข้างกระทุงเด้อ
ตัดไปเอาเล็บตะไคร้เนี่ย
ขีดเอาอันขูดเอาก็ได้